ดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำอนิเมะที่เรียกว่าท็อปฮิตและถูกนำมาใช้เยอะมากที่สุดนะคะ นั่นคือแนว Fantasy ต่างโลก เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง เรื่องที่สิบ Kyou kara Maou! เป็นเรื่องราวของชิบุยะยูริ นักเรียนมัธยมปลายธรรมดาที่รักในการเล่นเบสบอล เขาได้เข้าไปช่วยเพื่อนร่วมห้องสมัยม.ต้น และถูกนักเรียนนักเลงจับหัวของเขากดลงชักโครก จนทำให้เขาหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง ซึ่งคล้ายกับหมู่บ้านของชาวยุโรปกลาง ยูริไม่ได้รับการต้อนรับและยังถูกขับไล่ โชคดีที่ยังมีกลุ่มคนขี่ม้าเข้ามาช่วยเขาไว้ และเขาก็ได้รับฟังเรื่องราวต่างๆ และทำให้เขารู้ว่าความจริงแล้วเขาเป็นคนของชนเผ่าปีศาจที่ดวงวิญญาณถูกส่งไปเกิดยังโลกมนุษย์ และตอนนี้เขาได้กลายเป็นว่าที่กษัตริย์องค์ใหม่แห่งอาณาจักรอีกด้วย และเขาจะหยุดสงครามอันโหดเหี้ยมและทารุณ ระหว่างเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้หรือไม่ เรื่องที่เก้า Log Horizon เนื้อหาในเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชิโรเอะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้โชคร้ายที่ติดเกม Log Horizon และตอนนี้เขาพยายามเอาตัวรอดในเกมไปพร้อมกับเพื่อนสนิทของเขา นาโอซึกุ และได้พบกับนินจาสาวนามว่า อาคาสึกิ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องลองไปหาดูกันนะคะ เรื่องที่แปด Spirited Away ภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันชื่อดังที่เป็นที่รู้จักและกล่าวถึงมาแล้วทั่วโลก เป็นเรื่องราวของจิฮิโร่ เด็กหญิงวัยสิบปี ที่กำลังเดินทางย้ายบ้านใหม่มาพร้อมกับพ่อแม่ แต่กลับหลงเข้าไปในอีกหนึ่งมิติโดยบังเอิญ ทำให้พ่อแม่ของเธอถูกสาปให้เป็นหมู และเธอจะต้องติดอยู่ในมิติที่เต็มไปด้วยภูตผีและเรื่องราวมหัศจรรย์ที่เธอไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ระหว่างความสับสนที่เกิดขึ้น เธอได้รับการช่วยเหลือจากฮากุ เด็กชายปริศนาที่ทำให้เธอได้เข้าสู่การหลบซ่อนภายในโรงอาบน้ำของยูบาบะ แม่มดใจร้ายที่ควบคุมมิติแห่งนี้ โดยจะต้องแลกกับการเปลี่ยนชื่อของเธอ จิฮิโร่จะต้องทำงานเพื่อแลกกับการมีชีวิตรอด และทำให้เธอได้พบกับเหล่าภูตผีตัวประหลาดมากมาย รวมไปถึงการเฝ้าติดตามของผีไร้หน้า ภายใต้หน้ากากและชุดคลุมสีดำ ที่คอยติดตามเธอไปอย่างเงียบสงบในทุกๆที่ และเธอจะสามารถช่วยเหลือฮากุ และนำพ่อแม่กลับสู่โลกมนุษย์ได้หรือไม่ เรื่องที่เจ็ด Outbreak Company คาโนะ ชินอิจิ โอตาคุแบบสุดๆ ผู้ที่มีพ่อเป็นผู้แต่งนิยายไลท์โนเวล และยังมีแม่เป็นนักวาดภาพในเกมเฮส ตัวคาโน่ถึงจะไม่มีทักษะพิเศษอะไรเลย แต่ก็มีความเชี่ยวชาญและเข้าใจเรื่องของความโมเอะอย่างลึกซึ้ง วันหนึ่งทางรัฐบาลของญี่ปุ่นได้แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้เผยแพร่ความโมเอะไปสู่อาณาจักรโฮลี่เอลเดน ซึ่งเป็นโลกคู่ขนานของโลกมนุษย์ โลก Fantasy ที่มีมังกรคำรามอยู่กลางเวหา ทำให้เขาได้เป็นสหายกับสาวลูกครึ่งเอลฟ์ในชุด maid และจักรพรรดินีสาวสวย ซึ่งเขาต้องมาพบกับปัญหาสงครามที่มีการแบ่งแยกฝ่าย บวกกับยังต้องมากังวลกับปัญหาจากตัวของเขาเอง ที่กลายมาเป็นผู้บุกรุกของดินแดนโมเอะและมหัศจรรย์แห่งนี้ เรื่องที่หก จิเออิไต คาโนชิ ไนโตะ Kaku Tatakeri แอนิเมชันแนว Fantasy สุดมัน เรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อจู่ๆก็มีประตูลึกลับปรากฏใจกลางเมือง ที่นำพาสัตว์ประหลาดสิ่งมีชีวิตจากโลก Fantasy และเหล่าอัศวินเกราะเหล็ก พร้อมกับสังหารเหล่าประชาชนเป็นจำนวนมาก ทางรัฐบาลจึงแก้ไขสถานการณ์ในครั้งนี้ โดยการส่งทหารกองกำลังป้องกันตนเองเข้าไปยังอีกฟากของประตู นำโดยทหารที่มีงานอดิเรกเป็นโอตาคุนามว่าโยจิ โอตามิ และเขาจะสามารถปกป้องประเทศจากเหล่าอสูรกายได้หรือไม่ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ เรื่องที่ห้า Ixion Saga DT โฮคาเซโคน เด็กหนุ่มที่บังเอิญไปตอบตกลงกับตัวละครในเกม ทำให้เขาถูกดึงเข้ามาในเกม แล้วยังต้องมาผจญภัยในดินแดนมิระ ที่ซึ่งอุดมไปด้วยพลังงานลึกลับที่เรียกว่าอัลมา หลังจากเขาได้ช่วยเหลือเจ้าหญิงจากพวกศัตรูที่มาจู่โจมแล้ว และเขายังต้องหาวิธีกลับไปยังโลกเดิมอีก เนื่องจากยังหาวิธีกลับไปยังโลกเดิมไม่ได้ ทำให้เขาเลือกที่จะออกเดินทางพร้อมกับกลุ่มของเจ้าหญิง เรื่องที่สี่ Hai to Gensou no Grimgar เรื่องราวของเด็กหนุ่มสาว สิบสอง คนที่มาอยู่ในโลกของ Fantasy กริมกล้า โดยไม่ทราบเหตุผล ซึ่งพวกเขาจะต้องเรียนรู้วิถีชีวิตและการต่อสู้ในต่างภพ เพื่อเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยอันตราย เหตุการณ์เหล่านี้ที่พวกเขาได้ถูกส่งมาจากที่ไหนสักแห่ง พวกเขานั้นถูกทำให้ความทรงจำเปลี่ยนไป และสิ่งนี้คือปัญหา พวกเขาจะสามารถกลับไปยังโลกเดิมได้หรือไม่นั้น ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปค่ะ เรื่องที่สาม No Game No Life สองพี่น้องโซระและชิโร่ที่เป็นทั้งนีดและฮิคิโคโมริเป็นเกมเมอร์ออนไลน์ไร้พ่าย ที่โค่นผู้เล่นกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน และยังขึ้นอันดับท็อปของเกมกว่า สองร้อยแปดสิบ เกม จึงเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่ว ทั้งสองตัดสินใจว่าโลกแห่งความเป็นจริงนั้นเป็นเกมที่ไร้ค่าสำหรับทั้งสอง จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเด็กที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้ามาเชิญทั้งสองไปในโลก Fantasy ที่ปราศจากความรุนแรงและสงคราม แต่ทุกสิ่งก็ต้องตัดสินกันด้วยเกม ซึ่งเผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังตกอันดับไปอยู่ล่างสุดที่อันดับที่ สิบหก ทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะแข่งเกมเพื่อท้าทายกับเผ่าพันธุ์อื่น เรื่องที่สอง โคโนะ ซูบาราชิอิ เซไกนิ ชุกุฟุกุโว เป็นเรื่องราวของซาโตะ คาซุมะ หนุ่มติดเกมที่วันหนึ่งต้องมาสิ้นชีพอย่างกระทันหันด้วยอุบัติเหตุ แต่แล้วก็ลืมตาตื่นขึ้นมาในอีกโลกหนึ่งที่มีทั้งผู้กล้าและจอมมาร พร้อมกับสาวน้อยผมสีฟ้าที่ชื่อว่าอควา เธออ้างว่าตัวเองนั้นเป็นเทพ เมื่อเขาถูกถามว่าจะเลือกสิ่งไหนติดตัวไว้อย่างหนึ่ง เขากลับเลือกอควาให้อยู่กับเขา และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอีกมากมาย เรื่องที่หนึ่ง Re:Zero Kara Hajimeru Seikatsu นัตสึกิ ซึบารุที่กลับจากการซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ แต่อยู่ดีๆ ก็ย้ายมาอีกมิติหนึ่ง ในขณะที่เดินหาคำตอบว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ชีวิตก็ต้องตกอยู่ในอันตรายทันที เพราะโดนกลุ่มโจรเล่นงาน ซึบารุได้รับความช่วยเหลือจากสาวผมเงินปริศนาเพื่อทดแทนบุญคุณ ชายหนุ่มจึงช่วยเธอตามหาของที่เธอถูกขโมยไป ในขณะที่กำลังจะได้ของคืน ทั้งเขาและเธอกลับถูกฆ่าตาย แต่ซึบารุก็พบว่าเขาสามารถย้อนเวลากลับไปในช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์ได้ เขาจึงตัดสินใจที่จะใช้พลังนี้เพื่อช่วยเหลือเด็กสาวผู้มีพระคุณ ออกจากชะตากรรมแห่งความตายให้ได้ จบกันไปแล้วกับอนิเมะแนวต่างโลก ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องไหนก็ลองไปหาดูกันนะคะ ส่วนครั้งหน้าจะมาแนะนำอนิเมะเรื่องไหนอีกก็อย่าลืมติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ